ก็สวัสดีนะครับผมนะครับ สวัสดีนะครับอยู่กับทีมงาน บี ที เจริญมอเตอร์นะครับ อีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ อ่าฟ้าปิดนะครับ ฝนตกออกไปไหนไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวรถไฟฟ้านะครับ นะครับ ให้ดูนะครับว่า สิ่งที่ผมซื้อมานะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ นะครับ สั่งมา นำเข้านะครับผม นะครับ จากบริษัทนะครับมาสภาพแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับ นะครับ ทางโรงงานได้แต่งมาให้สวยอยู่แล้วนะครับ ผมนะครับ ครับดูดิสเบรกดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ผม ชุดแต่งนะครับผม นะครับไทเทเนียมสวยๆนะครับนะครับ น่าจะสั่ง ขึ้นงานนะครับ เป็น ซี เอ็น ซี นะครับ งาน ซี เอ็น ซี นะครับผม นะครับ สวยๆครับผม นะครับแบตเตอรี่เป็นเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับนะครับชาร์จเต็มๆก็อยู่ประมาณแปดสิบกว่าโวลต์นะครับผม นะครับ ก็มีหลายสีให้เลือกนะครับผม นะครับ สามารถอ่าจูนได้นะครับ ระดับประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือจะร้อยนะครับ คันนี้ผมสั่งทำนะครับ สั่งจูนนะครับ ขับได้ประมาณร้อยสิบนะครับ เป็นตัวมอเตอร์ เป็นฮับมอเตอร์นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมมา เปิดให้ดูนะครับ กุญแจก็นะครับ มีสองดอก นะครับผม นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับ ไฟสวยๆนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟไฟหน้านะครับ แอล อี ดี นะครับผม นะครับ มีไฟสูงมีไฟต่ำนะครับผม นะครับ ก็จะคันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรลายนะครับ เหมือนอ่า บี เอ็ม นะครับผม นะครับ ก็จะมีทรงหลายทรงหลายสีนะครับ นะครับ แล้วแต่ท่านใดนะครับ ชอบถูกโฉลกกับสีอะไรนะครับ ก็สั่งกันมาได้นะครับผม นะครับ แรงมากครับคันนี้นะครับ นะครับ มีกุญแจให้สองดอกนะครับ อ่า เป็นระบบ อ่า ไม่ต้องเสียบกุญแจก็ได้นะครับนะครับ ก็จะมี ทางสตาร์ท อ่า เป็นระบบ เหมือนบลูทูธนะครับ นะครับ นะครับ ดูไฟหลังนะครับ แอล อี ดี นะครับ สวยๆนะครับผม นะครับ ท่านใดนะสนใจนะครับผม นะติดต่อสอบถามนะครับ ทักแชทกันเข้ามานะครับ อ่า คันนี้ อ่า ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ นะครับ ถ้าจดทะเบียนก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ คันนี้ก็อยู่สามหมื่นต้นๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็ได้ชุดแต่งแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็จะมีชุดบังโคลนหลังนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวไปดูในใต้เบาะกันครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดแป๊บ นะครับ มีกระจกมาให้นะครับสำหรับ วัยรุ่นก็ ไม่ต้องใส่นะครับ นะครับ ใหญ่มากครับผม เบาะหลังนะครับ ใหญ่ๆนะครับ มาดูของกัน อ่าก็จะมี นะครับที่ พิงนะครับพนักพิงให้นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนาะเป็น ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จอ่านี่เป็นมโคหลังนะครับผม นะครับมีชุดไทเทครับผมสวยๆนะครับแล้วก็มีอันนี้เรียกอะไรนะสติ๊กเกอร์อะไรกันไม่รู้ นะครับ นี่ครับเอกสาร อินวอยครับ ไปรับประกันจากจีนหรือเปล่านะครับ นะครับเดี๋ยวนี้พี่จีนเขาเก่งนะครับผม ก็โอเคครับผมนะครับเดี๋ยว ผมจะมาอธิบาย หลายๆอย่างให้ฟังอีกในคลิปหน้านะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ